นายสมนึกคงประสิทธิ์ชาวบ้านหมู่แปดตำบลเกรียงไกรใต้อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเขาต้องอาศัยวิธีการเจาะผนังแล้วก็เพิงหลังคาชั้นแรกของตัวบ้านให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกค่ะหลังจากที่ต้องขนของใช้จำเป็นหนีน้ำขึ้นไปอาศัยอยู่บนชั้นที่สองของตัวบ้านเพราะว่าชั้นแรกเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรอยู่นายสมนึกบอกว่าตัวเองกับเพื่อนบ้านอีกหลายคนซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนมีน้ำจากคลองสาขาแม่น้ำยมเอ่อเข้ามาท่วมดังนั้นบริเวณชั้นแรกของบ้านก็เลยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรก็ต้องขนของขึ้นไปชั้นสองไปอาศัยนอนกันอยู่บนนั้นค่ะก็ยังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงก็ต้องใช้วิธีการต่อสะพานไม้ใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออกตัวบ้าน อากาศกลางวันมันร้อนจัดค่ะตัวเองก็เลยต้องเจาะผนังทั้งสองด้านของบ้านแล้วก็เพิงหลังคาชั้นแรกให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกบรรเทาความร้อนได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เดือดร้อนลำบากต้องเจาะหลังคาอยู่ไม่เจาะไม่ไหวร้อน ลำบากเหลือเกินเลย แต่มันลงลงน้อยโป้โป้กว่า เวลาขึ้นขึ้นเยอะ น้ำเวลาลงลงช้า ต้องทนทำไงได้
ตอนนี้เจาะทั้งหลังคาทั้งผนังบ้านเลยเลยครับ
ครับครับข้างหลังก็เปิดตรงนี้ก็เจาะ งั้นมันอยู่ไม่ได้ร้อน